ซักไม่ทันก็ส่งซักไปเลยดิ ใช่ส่งซักไปเลย เอออย่างนี้เจอกันจะกินอะไร ข้าวเตี๋ยวกินอะไร เออเดี๋ยวขอ ตัดผมแป๊บนึงนะ ร้านแถวเนี้ย ไม่พูดไม่รู้เรื่องวะ ขับรถระวังด้วยแล้วกัน
ตัดผมเหรอครับ
วันนี้พี่สุชาติไม่อยู่เหรอ
วันนี้พี่สุชาติหยุด เชิญครับ
ทำไมวันนี้ไม่มีคนเลย
วันนี้วันพุธ คุณถือหรือเปล่า เขาไม่ตัดผมกัน
ไม่อะ
ดี
เล็มให้มันสั้นลงหน่อยแล้วก็ เล็มให้มันเป็นทรงอะครับ
ไม่เอาทรงนักโทษเลยล่ะ เกลียนติดหนังหัว เย็นดีประหยัด ตัดง่าย <laughs> เสร็จ อ๋อป้ายเหรอ พอดีผมลืมกลับด้าน เดี๋ยว ผมเสร็จจากคุณแล้ว ผมก็กลับ คุณเคยได้ยินเรื่อง นักโทษ โรคจิตหรือเปล่า มันหนีออกจากคุกมาหลายสัปดาห์แล้ว แต่ตำรวจก็ยังตามมันไม่ได้เลย ทางการก็ปิดข่าวเงียบนะ เพราะมีข่าวแหกคุกกันรายวันเลย เขาคงกลัวถูกด่าว่ากรมราชทัณฑ์ไม่มีน้ำยา ไอ้เนี่ยมันร้ายมากเลย มันเป็นฆาตกรโรคจิต ฆ่าคนมาแล้ว10 ศพ วิธีการฆ่าของมัน ก็น่าสยดสยองเหลือเกิน มันจะใช้มีดโกนปาดคอเหยื่อ แล้วถลกเอาลูกกระเดือกขึ้นมาเคี้ยวกินสดๆมันเคยให้ปากคำว่า ลูกกระเดือกคนน่ะ กินอร่อย กรุบกรุบเหมือนกระดูกอ่อนของหมู ความสุขของมัน เวลาเห็นเหยื่อดิ้นพราดพราด เหมือนว่ายอยู่ในอ่างที่เต็มไปด้วยเลือด
แล้วช่างล่ะ เคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า มีฆาตกรโรคจิตคนหนึ่ง มันสามารถบีบหัวคนให้ตายได้ด้วยมือข้างเดียว มันจะมีความสุขมากเวลาที่ได้ยินเสียงหัวกะโหลกเหยื่อแตกดังโพละ ลูกตาถลนออกมาจากนอกเบ้า มือมันแข็งอย่างคีมเหล็ก เวลาที่มันได้ยินเสียงเหยื่อ
เฮ้ยผมล้อเล่นครับผมเป็นช่างมาจากที่อื่นผมแค่ชอบเล่าเรื่องสยองขวัญให้ลูกค้าฟังเวลาผมตัดผมอะ ลูกค้านี่ติดผมตึมเลยเนี่ยพี่สุชาติก็ดึงผมมาเผื่อทีเรียกลูกค้าขาประจำเข้ามา
ผมก็ล้อเล่นเหมือนกัน ไม่เชื่อพี่ลองไปถามพี่สุชาติดูดิ ช่างกันติดผมกันตึมเลย
ปล่อยวางทุกเรื่องราวที่เลวร้าย ทุกสิ่งรอบตัวไม่มีความหมาย ฉันยังคงเกิดแก่เจ็บตายจะหนีวังวนไปอย่างไร